สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ราศีสิงห์นะคะ พลังงานของ Twin Flame นะคะ Twin Flame นะคะ ดวงไฟแห่งคู่รักทางจิตวิญญาณนะคะ Twin Flame ในครั้งแรกที่หมอทำนะคะมี 12 ราศีนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมปีก่อนหน้านู้นนะคะ เป็นการเช็คพลังงาน Twin Flame นะคะ เป็นแบบ timeless ไม่เขาเรียกว่าจะมีการอธิบายนะคะ ให้ทุกคนทุกท่านได้เข้าใจว่า Twin Flame คืออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เข้ามาติดตามหมอแจนที่หลังนะคะ สามารถหมอนะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description นะคะ ที่เป็นคลิปที่อัปโหลดปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันที่เพิ่งอัปโหลดไปนะคะคลิปนี้นะคะเป็น Twin Flame ของชาวราศีสิงห์นะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ channel ของหมอแจนนะคะ ถ้าใครที่คิดว่าตนเองนะคะ เป็นราศีลัคนานะคะ เป็นแบบโหราศาสตร์ไทยก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนตัวของคุณเลยที่จะรับชมนะคะเอาละค่ะชาวราศีสิงห์นะ Twin Flame นะคะ มันจะมีอยู่ 3 ช่วงขั้นตอนด้วยกันนะคะ คือ 1 นะคะ การพบเจอกันนะคะ 2 นะคะ การแยกจาก 3 นะคะกลับเข้ามาในพลังงานหรือยังนะคะและเราก็จะมาเช็คว่ามี energy ของการ reunion มาหรือยังนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เราจะใช้คำพูดที่ง่ายๆ สบายๆนะคะ ฟังเหมือนเพื่อนกับเพื่อนคุยกันนะคะ หรือการแปลความหมายบางครั้งอาจจะช้าบ้างนิดนึงนะคะ เพราะเราจะต้องใช้การประมวลนะคะ ในการจัดสรรหาคำพูดด้วยนะคะ ขอให้รับชมยังมีความสุขนะคะ ชาวราศีสิงห์เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันก่อนว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ที่คุณพบ Twin Flame นะคะ เอาละนะ Twin Flame นะคะในส่วนตอนที่คุณพบ Twin Flame คุณนั้นมีพลังงาน energy แบบไหนนะคะ Justice นะคะ Justice นะคะ การให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน การเป็นเพื่อนนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ทำไมคะ อาจจะมีเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าพลังงานชาวราศีตุลนะคะ ความยุติธรรม ความเที่ยงธรรมนะคะ ความเป็นเพื่อนนะคะ กฎหมาย ทนายความ เอกสารนะคะ การให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ พลังงาน Queen of Swords นะคะ น่าจะเป็น energy ของชาวธาตุลมนะคะ นะคะ อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมรุ่นเรียน เพื่อนที่ทำงานหรือ everything always อะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ เขาบอกว่าในตอนนั้นมันเหมือนในการมองหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขามองมาที่ชาวราศีสิงห์นะคะ Queen of Cup ขออภัยไม่ใช่ Ace of Cup นะคะ คือมันเหมือนว่าเขามองมานะคะ มันเหมือน energy รู้สึกว่า คนคนนี้นะ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นคนที่แบบจริงจังนะคะ เป็นคนที่น่ารักนะคะ มีความรู้สึกถูกชะตาต้องใจนะคะ มี energy แบบ อยากจะยื่นมิตรภาพให้ ไม่อยากจะเป็นเพื่อน ไม่อยากจะเป็นเพื่อน อยากจะทำความรู้จัก ดูเธอมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ จากที่มุมมองที่เขามองคุณนะคะ นะคะ จะทำอย่างไรให้ ได้ตัดสินใจ ทำอย่างไรที่เขาจะกล้าตัดสินใจนะคะ เข้ามารู้สึกอะ เหมือนเขารู้สึกรัก ถูกใจ อยากยื่นนะคะ ความรัก อยากยื่นหัวใจ อยากยื่นถ้วยหรือมิตรภาพดีๆให้ชาวราศีสิงห์นะคะ นะคะ เอ๊ะ ทำอย่างไรดี ใคร่ครวญคิดพินิจพิเคราะห์ มันอยู่ในสถานการณ์เหมือนคนที่เห็นหน้าคนที่รู้จักนะคะ เหมือนเป็นเพื่อน energy แบบนี้มากกว่า รู้สึกดีต่อคุณชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ นะคะ เอาละ สามเหรียญนะคะ นะ ทำอย่างไรที่นะคะ ทำไมคะ จะมอบความรู้สึกให้นะคะ ให้ชาวราศีสิงห์ได้นะคะ เขาถูกอกถูกใจคุณก่อน เขาปิ๊งคุณก่อน เขาอยากสานไมตรี เขาอยาก เขาเรียกว่า อยากจะรู้จัก อยากจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะคะ จะทำอย่างไรดีนะคะ พลังงาน judgment นะคะ ที่เป็นอิทธิพลที่แฝงเร้นนะคะ มันเหมือน การเจอปุ๊บปั๊บฉับพลัน เขาเจอหน้าชาวราศีสิงห์ เขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกว่านะคะ มันเหมือน ได้พบเจอใครบางคนที่เคยเจอมาแล้วในอดีตชาติ เคยเจอมาหน้าคุ้น แต่ไม่รู้ว่าเจอที่ไหน มันมีความรู้สึกรัก มันมีความรู้สึกว่าอยากทำความรู้จัก คิดนั่งคิดพินิจพิเคราะห์ มันเหมือนแบบเราปิ๊งแรกพบสบตาแรกเจอนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์อาจจะไม่รู้ อาจจะไม่ทราบนะคะ พลังงานสามารถสลับเป็น energy ของคุณก็ได้นะคะ ของคุณคือของราศีสิงห์ที่มี energy พลังงานกับ Twin Flame นะคะ มันเหมือนว่าคนนี้คือใครคุ้นๆ มันเหมือนว่า ฉันทำไมหรือเหมือนรู้จักคนคนนี้ใครเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือน judgment อะ มันเหมือน การตื่นรู้ การรู้สึก การนึก การย้อนกลับนะคะ ปุ๊บปั๊บฉับพลันรู้สึกปิ๊ง รู้สึกรัก รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขึ้นมากระทันหันแบบว่า อุ๊ย อยากจีบคนคนนี้จังเลย ดูดี ดูโดดเด่น ดูมีความมุ่งมั่น ดูเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย คือแสดงว่า ชาวราศีสิงห์จะต้อง นะคะเขาเรียกว่ายังไงอะ บุคลิกท่าทางรูปร่างหน้าตาเป็นที่ดึงดูดสายตาของเขาหรือเธอคนนี้นะคะ แสดงว่าทำไมคะคุณต้องเจอและเขารู้สึกปิ๊งคุณเลยนะคะหรือตัวคุณก็เหมือนกันอาจจะเป็น energy ที่รู้สึกนะคะ เพราะชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่ทำไมคะ ดูโดดเด่น ดูมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ชอบเข้าสังคม แล้วก็เพื่อนฝูงเยอะมากมาย ทุกคนก็ต่างโฟกัสมาที่คุณ คุณเป็นคนที่เก่งอะไรแบบนี้นะคะ บุคลิกท่าทางดูน่าเกรงขาม ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบผู้อื่นอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนเชิงแบบเป็นเพื่อน หรือเป็นคนที่รู้จักที่ทำงานหรือที่เรียนคุณเจอกันที่ไหนก็ได้ เพราะเราจะไม่สามารถเจาะจงระบุรายละเอียดได้นะคะว่า มันเป็นที่ไหน เพราะว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ อาจจะเป็นคนที่เป็นมาส่องราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ซึ่งคนราศีอื่นอาจจะคิดว่าชาวราศีสิงห์เป็นทวินเฟลมอะไรก็ได้เช่นกันนะคะ มันมีเสียงเรียกร้องจากหัวใจนะคะ ว่าฉันต้องการคนคนนี้ตอนที่คุณเจอกันอะไรแบบเนี้ย สไตล์เนี้ยแถวๆนี้นะคะ แนวๆนี้นะ โอเค ทีนี้เรามาดู energy ต่อไป อันนี้เป็น energy ที่ตอนพบกันใช่ไหมคะ ครั้งแรก เดี๋ยวหมอขออนุญาตสะบัดตัวหน่อย รู้สึกเหมือนมันเมื่อยนะคะ นะ justice นะ นั่งถือความรู้สึกไว้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าในตอนที่คุณแยกจากกันไปนะ separation นะคะ แยกจากนะคะ โอ้ ถ้าถามว่ามีการคบหาดูใจหรือยังนะคะ มีการคบหาดูใจแล้วนะคะ มีการคบหาดูใจ มีการขอโอกาสนะคะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุย กระทั่งบางคนนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วนะคะ อยากครอบครอง อยากได้รับความรัก ยื่นความรักให้ แต่ณตอนนั้นนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์นะคะ นะคะ ยังไม่พร้อมจะมีความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ นะ ยังไม่พร้อมที่จะดำเนิน ยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตแต่งงานมีครอบครัว ไม่สามารถตัดสินใจได้ณจุดๆนั้นนะคะ เป็นพลังงาน The Fool คือ มีแรงดึงดูดนะคะ มีความสนุกสนาน มีความท้าทาย มีความสุข แล้วรู้สึกเหมือนว่า คนคนนี้มี energy ที่พิเศษนะใน feeling ของคุณ มีความอยาก มีความรัก มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เป็นความรู้สึกอะอยากอยู่ใกล้ อยากคุย อยากอยู่ในกลุ่มเพื่อน อยากทำความรู้จักนะคะ อยากมอบโอกาส อยากช่วยเหลือ หรืออะไรก็ได้ หรืออยาก เริ่มต้นนะคะ แบบว่าโอเคคบแบบไหนก็ได้นะคะ บางคนมันจะมี energy ที่แบบว่ามีพลังงานความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้มันไม่สามารถ commitment ได้นะคะ เป็นพลังงานของ เป็นอิสระนะคะ การเป็นอิสระนะคะ การเป็นอิสระของกันและกันนะ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่ทำไมคะ จะเริ่มต้นใช้ชีวิตที่แบบว่าตัดสินใจแต่งงานแล้วมีครอบครัวเนี่ยนะคะ ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลานะคะมีพลังงาน The Tower นะคะนะคะ การแยกจากนะคะ การจบในความสัมพันธ์ ความหึงหวงนะคะ โดยเฉพาะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ทุกคนก็โฟกัสมาลายล้อมนะคะ มีความอยากนะคะ ในการที่เราจะเรียนรู้พัฒนาศักยภาพ ที่เราอยากจะเติบโตไปในอนาคต มีบางสิ่งบางอย่างของเขาและคุณที่ทำไมคะ จะต้องนะคะ ค้นหาในโลกใบนี้ ออกไปผจญภัยในโลกกว้างอะ The Fool The World เนี่ย มันเป็นการเรียนรู้กระบวนการแรกของพวกคุณนะคะ มันเหมือนว่าน่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นมากกว่านะคะ energy นี้เลย วัยรุ่น แสดงว่าคุณเจอกันสมัยเรียน สมัยเรียนหรือสมัยทำงาน อายุไม่ได้เยอะมากนะคะ คุณเจอกันเร็วนะคะ energy ของสิงห์นะคะ เขาบอกว่าjudgment ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ใครบางคนไม่ได้ action แบบว่า action ที่แบบความรู้สึกในใจนะ ความต้องการของตัวเอง ยังมีสิ่งอื่นที่ทำไมคะ ยังมีสิ่งอื่นเนี่ยนะที่พวกคุณจะต้องทำก่อนในชีวิตนี้ ตามหา passion ตามหาไลฟ์สไตล์ ตามหาความฝันจินตนาการของพวกคุณก่อนในโลกใบนี้ เรียนรู้ที่จะไปข้างหน้านะคะนะคะ ยังไม่พร้อมนะคะ แต่คุณนะคะ เนี่ยนะคะ มันมีสถานการณ์ที่นะคะ เศร้าเสียใจนะคะ Tower นะคะ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทำไมคะ ไม่ commitment น่ะ แสดงว่า Devil คือมีความสัมพันธ์ที่มีเรื่องหึงหวง หรือคุณหรือเขาก็ได้นะคะ เป็นทำไมคะ เป็นคนที่แบบ ตัวท็อประดับท็อปนะคะ มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย แต่ก็ให้พลังงานในความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบว่าเป็นอิสระต่อกัน ยังไม่ได้เลือก ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ วันหนึ่งก็ได้แยกจากหรือห่างกันไป นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่านะคะมีพลังงานสถานการณ์ไหมนะปัจจุบันนี้นะคะว่านะคะเขาและคุณนะ ในหน้าไพ่ทาโร่นะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือดาวศุกร์ดาวจันทร์ everything always ถ้าคุณคิดว่าอยากจะชมคลิปนี้คุณใช้สิทธิ์ได้ตามใจปรารถนาของคุณเลยนะคะ ในหน้าไพ่มีราศีอะไรหมอจะพูดแต่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นราศีที่พูดนะคะนึกออกไหม ตุลนะคะมังกรนะคะ อาจจะเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือราศีหรือลัคนาของเขาแบบไทยแบบตะวันตกก็ได้ทางนั้นนะคะคนที่เกี่ยวข้องนะคะหรือบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าเราดูภาพรวมเนาะ general reading นะคะ นะคะ ความเที่ยงธรรมความยุติธรรม เราอยากจะลุกขึ้นมานะคะเพื่อทำไมคะเพื่อเรียกร้องในความต้องการของชีวิตและจิตวิญญาณของเรานะคะราศีสิงห์รู้สึกแบบนั้นนะคะพยายามเรียกเขาและเขาก็นะคะมี energy ที่ยังติดอยู่ในการแยกจากติดอยู่กับเรานะคะติดอยู่กับเราเราก็ติดอยู่กับเขานะคะติดกับของกันและกันในการแยกจากนะคะ The Devil อยู่ตรงนี้นะคะโลกทั้งใบนี้ฉันราศีสิงห์คือเอาใครไม่ได้เอ้ยไม่ใช่เอาใครขออภัยคือรักใครไม่ได้อีกแล้วรักใครไม่ได้อีกแล้วนะคะราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์โอเคไหมนะคะเพราะจิตวิญญาณคุณอะมันเรียกร้องคนนี้เลย นะคะ Ace of Pentacles เนี่ยคนคนนี้ซึ่งมีค่ามากที่สุดสำหรับฉันฉันไม่เคยเจอคนแบบนี้ The World นะคะในโลกใบนี้ที่คุณห่างกันไปนั้นมากๆก็ได้เช่นกันฉันไม่เคยเจอใครที่มีแรงดึงดูดสำหรับฉันนะคะในโลกใบนี้นะคะไม่ว่าคุณกับเขาจะเดินทางกันไปทั่วนะเจอใครผู้คนมากมายเจอการเรียนรู้ใหม่ๆเพื่อทำไมคะเพื่อให้คุณได้รู้ได้ทราบได้กล้าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ตอบโจทย์ความรู้สึกจริงๆของคุณนะคะ Judgment ที่มันตื่นรู้ขึ้นมาที่มันปิ๊งแวบว่าคนเก่าคนที่เคยเจอใช่หรือไม่นะคะมันใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะเพื่อทำไมคะเพื่อจะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะให้มันเป็นรูปแบบกระบวนการนะคะ การเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณการเข้าใจนะคะพัฒนาศักยภาพตัวตนของตนเองเลิกทำไมคะ เลิกอีโก้ของตนเองเลิก มีความลำพองในจิตใจที่แบบว่าสวยหล่อดูดีมีอีโก้มีเสน่ห์ไม่สนใจใครคบใครไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องการ commitment หรืออะไรแบบนี้นะคะไม่ได้มองแต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มองลึกซึ้งถึงขนาดว่าความรักคู่หรือยังไม่ถึงเวลาที่ จะตื่นรู้จะคิดได้หรืออะไรแบบนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า มีพลังงานของนะคะการย้อนกลับไหมนะคะ อยู่ใน energy ของนะคะ7ถ้วยนะ ความฝันจินตนาการคุณฝันถึงเขานะอยู่ในระบบอยู่ในระดับตัวเลือกทางเลือกความลังเลใจความฝันจินตนาการฝันถึงกันติดต่อถึงกันเอ๊ะไม่เข้าใจมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขากำลังทำคุณก็เช่นกันนะคะ7ถ้วยมา9ถ้วยนะคะ นะคิดรู้สึกนึกคิดนะคะในจิตวิญญาณของเราเองนะคะรู้ว่า นึกถึงคนนี้ฝันถึงคนนี้นะคะจิตวิญญาณเรียกร้องนะคะรักคนนี้มีแรงดึงดูดใจนะคะความรักน่าจะนะคะมีการ reunion ไหมมีการกลับมาพูดคุยกันเริ่มต้นแล้วนะคะมีการติดต่อสื่อสารเริ่มต้นติดต่อสื่อสารเพราะ9ถ้วยมาจาก7ถ้วยคือคุณได้ติดต่อสื่อสารแล้วแต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจมาอยู่ด้วยกันนะคะคุณคุยกันแล้วคุณมีความสุข fulfill แต่มันอาจจะมี energy อะไรหลายอย่างที่คุณกับเขาจะต้องทำนะคะต้องทำเพื่อ ดูแลผู้อื่นในโลกใบนี้ทำเพื่อประโยชน์เพื่อสังคมทำอะไรตามความฝันหรือจินตนาการของคุณให้จบสิ้นก่อนนะคะมีกระบวนการของการติดต่อเริ่มต้นที่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วนะคะสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีการหยุดนิ่งบ้างคือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาเริ่มใหม่นะคะแบบนะคะแบบยังไงนะคะแบบหยุดนิ่งนะคะแต่เข้าใจได้แหละว่าเรารักคนนี้มีความเท่าเทียมอะมีความรู้อะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีความรู้แบบมีความรู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจตัวเองว่า เขารักเราเรารักเขาแต่มันยังมีภารกิจอื่นที่ทำให้ต้องหยุดนิ่งก่อนนะคะน่าจะเป็นความมั่นคงทางการงานการเรียนนะคะเพราะ1เหรียญเนี่ยนะคะสร้างความมั่นคงก่อนงานเรียนอะไรเนี่ยหยุดนิ่งโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเราไว้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแต่ยังมีกันและกันในใจนะคะนะคะเพราะว่าทำไมคะ เดี๋ยวก่อนนะปล่อยไปก่อนนะคะเพราะ The Fool นะรอพลังงาน Energy นิดนึงเพื่อให้ถึงเวลาที่ทำไมคะ เหมือนคุยกันแบบผู้ใหญ่ไม่ต้องคุยกันทุกวันก็ได้ไม่ต้องติดต่อสื่อสารทุกวันก็ได้ให้คุณไปทำตามความฝันจินตนาการของคุณเองตัวเขาและตัวคุณเป็นอย่างนี้นะคะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะเป็นความรักแบบเข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะเข้าใจมีความเข้าใจในจิตใจของ ราศีสิงห์แล้วก็คนของคุณ Twin Flame ของคุณนะคะมีพลังงาน Energy ราศีมิถุนเพิ่มเข้ามานะคะ อิทธิพลที่นะคะแฝงเลนนะ Judgment แล้วก็นะคะ Tower นะเขาบอกว่า Knight of Pentacles นะคะเห็นไหมคะ การวางแผนนะคะระยะยาวนะคะ นะคะการวางแผนระยะยาวที่ ราศีสิงห์กับ Twin Flame ของคุณไม่ว่าราศีอะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะที่คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็น Twin Flame ของฉันมันอยู่ในช่วง reunion แล้วนะคะการที่มองเหตุการณ์ไปในอนาคตนะคะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์อย่างมั่นคงนะคะงานเงินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันนะคะเห็นไหมคะ Knight of Pentacles นะคะเขากำลังจะสร้างความมั่นคงนะคะเห็นไหมคะคุณและเขาสองคนเนี่ยนะคะมันจะไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ วางแผนการงานการเงินอยู่ในกระบวนการที่ค่อยๆเรียนรู้กันไปแบบช้าๆนิ่งๆแบบผู้ใหญ่นะคะ แบบเป็นขั้นเป็นตอน นะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่าอันนี้คือ <laughs> reunion ปุ๊บทีนี้เรามาดูว่าโอเคin union กำลังอยู่เนี่ยอันนี้มันก็เหมือนพูดไปหมดเลยนะทั้ง reunion กับ in union <laughs> ไปด้วยกันเลยนะคะ อ่ะเรามาเปิดเพิ่มอีกนะคะว่าโอเคin union อะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาบอกว่า The Star นะคะความหวังนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับการได้รับโอกาสครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างคุณเป็นเหมือน น้ำทิพย์ชโลมจิตใจคุณเป็นเหมือน The Star แรงบันดาลใจนะคะการเยียวยา healing จิตใจของคุณและเขานะคะที่ทำไมคะ เป็นแสงสว่างให้กันและกันเพื่อจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จเป็นกำลังใจนะคะการได้รับโอกาสครั้งนี้นะคะฉันจะทำให้ดีที่สุด นะคะเราจะสร้างฝันและจินตนาการของเรานะคะให้เราได้ถึงวันนั้นคุณได้ถือมันไว้แล้ว The Star นะคะนะคะแต่ทำไมคะในการ healing เยียวยาจิตใจเนี่ยนะคะเรายังอยู่ห่างไกลกันมันอาจจะมีความรู้สึกเสียใจรู้สึกไม่ถูกใจนะคะในการแยกจากหรือในการห่างมันมีแรงดึงดูดที่ทำไมคะ10ไม้งานเขาอาจจะเยอะหรือภาระรับผิดชอบทั้งคุณทั้งสองคนนะคะซึ่งทำให้คุณและเขาไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดได้สานสัมพันธ์นะคะหรืออยู่ในอ้อมกอดของกันและกันหรือนะคะได้พูดคุยได้นัดเดทหรือเจอหน้าเจอตัวนะคะมันมี energy ของยังไม่ถึงเวลานะคะ Star คือการอยู่ห่างคือการ healing เยียวยาจิตใจในความโกรธก่อนนะคะในความโกรธในอดีตในความห่างในความไม่เข้าใจ <coughs> และนะคะเขาบอกว่าภารกิจที่กำลังทำนะตอนนี้มันหนัก คนของคุณหรือตัวคุณก็ได้คือต้องรับผิดชอบก่อนนะคะเนี่ย10ไม้นะคะ มีการสร้างความมั่นคงนั่นแหละหรืองานหรือเรียนอะไรก็ได้ทั้งหมดคือต้องมีภาระหน้าที่ก่อนนะคะที่ อยากจะได้ควบคู่กัน แสดงว่ามันต้องเป็นความมั่นคง เพราะ energy มันคือเหรียญนะคะ ความมั่นคงทางเรียนงานอะไรก็ได้เงินอะไรแบบนี้นะคะ ที่เราจะต้องมีนะคะ เพื่อให้ความรักนะคะ กับความอยากหรือความปรารถนาของเราเนี่ยนะคะ ไปได้สมบูรณ์แบบเวลาที่เราได้กลับมาเจอกันหรือพบกันนะคะ การเดินทางนะ6ดาบ การได้กลับมานะคะ การได้กลับมาแล้วนะคะเดินทางหมื่นลี้กลับมานะ คำอธิษฐานจากคุณหรือคำอธิษฐานจากเขาจากดวงดาวก็ได้เช่นกัน มีพลังงานราศีกุมนะคะขึ้นมานะคะ การเดินทางกลับมานะคะอยู่ในความสัมพันธ์ อันนี้คืออยู่นะ อยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแต่ยังอยู่ห่างไกลด้วยภารกิจนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางมานะ อยู่ใน In Union ว้าว เขารักคุณ จิตวิญญาณเขา ส่งถึงคุณ จิตวิญญาณคุณก็ส่งถึงเขานะคะ King of Cup เป็น energy ที่หวานสวีท สมมติว่าคุณอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ที่สถานที่หนึ่งที่ใดในโลกใบนี้ ที่คุณรู้สึกถึงหรืออะไร เขา ก็มี energy รับรู้คือเนี่ย รับรู้พลังงานของคุณนะคะว่าโอเคนะ เข้าใจว่าเราอะยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน แต่เรารู้ว่าเรามีกันและกันในหัวใจอย่างเต็มเปี่ยม ยังมีความรักและมีความหวังที่ทำไมคะ จะมาซ่อมแซมหัวใจของเราสองคนให้มันเป็นความรักให้มันได้เติมเต็ม ให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะ เขารู้สึกถึงคุณนะ King of Cup มีความรักที่สวีทส่งมาให้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึก <coughs> อีกทีหนึ่ง ตัวคุณก็เช่นกันนะคะ ก็คือมันเป็น energy ของ King of Cup ก็คือความรักที่สวีทหวานที่มีการปรับความเข้าใจ เป็นการปรับความเข้าใจแต่เราต้องยังอยู่ห่างกันนะคะ ปรับความเข้าใจนะ นะ จัสติสนั่นแหละนะคะ เอาล่ะนะคะ อยู่ในขั้นตอนนะคะ ขอดูความรู้สึก Twin Flame ของชาวราศีสิงห์ที่มี energy มาถึงคุณว่าอย่างไรคะ มัน fulfill มากเลยอะนะคะ โอเคนะ Hangman นะคะ การรอคอยนะคะ ได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าในการรอคอยครั้งนี้นะคะ ความรู้สึกเขารู้สึกเครียดปวดหัว แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้หรอก <coughs> เขาก็ไม่พอใจที่อยู่ห่างคุณที่ต้องรับภาระอะไรหนักมากมาย ไม่ได้มาสักทีก็รออยู่นั่นแหละ หงุดหงิดนะคะ เขาบอกว่านะคะ เขาอดทนได้ คุณก็อดทนนะคะ เราเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านมันไปได้ เพราะเรารอคอยมานานแล้ว <coughs> บางครั้งอ่ะเราก็ไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เราต้องรอคอยหรืออดทนนะคะ แต่ในอนาคตนะคะ สามไม้เท้าเราเชื่อเราสัญญาว่าความสัมพันธ์ของเราในอนาคตนะคะ มันจะเป็นไปอย่างแบบ เป็นผู้ใหญ่พัฒนาความสัมพันธ์หรือรักกันไปในข้างหน้า เรารอคอยที่จะทำไมคะ เพื่อกลับไปหาคุณนะคะ ที่อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ นะคะ มันเป็นเหมือนว่าฉันกำลังจะก้าวนะคะ ต้องทำอะไรเสร็จสิ้นก่อนนะกำลังจะก้าวนะ เห็นไหมคะ ถือ windsurf กำลังจะลงไปในน้ำเพื่อไปเล่นกระดานโต้คลื่นเห็นไหมคะ มีไฟมี passion นะคะ ก็คืองานหรือเรียนหรืออะไรก็ก่อนนะคะ ต้องสำเร็จก่อนนะคะ เขาบอกว่าอดทนรอคอย แต่ความรู้สึกเขาอะก็ไม่ได้ชอบสถานการณ์รอคอยหรอก แต่ก็ต้องอดทนแหละ ทำอย่างไรได้ ใจจิตจดจ่อที่อยากจะมาหาคุณใจจะขาดอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย แถวๆเนี้ยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าขออภัยนะ เดี๋ยวหมอขอคนกาแฟแป๊บหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวมาดูว่าชาวราศีสิงห์รู้สึกอย่างไรกับ Twin Flame นะคะ <coughs> หมอขอกินน้ำหน่อยนะ ชาวราศีสิงห์ <coughs> ส่งพลังงานความรู้สึกให้ Twin Flame ว่าอย่างไรคะ ขอดูนิดนึงนะ คลิปนี้หมออาจจะพูดช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้อง ประมวลผลนะกว่าจะพูดนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครอยากฟังให้มันเร็วก็ กดที่มุมนั่นแหละ คุณก็คงรู้แหละว่าเร่งความเร็วตรงไหนนะจ๊ะ ชาว YouTube กันทั้งหลาย เขาบอกว่า <coughs> ชาวราศีสิงห์นะ ส่งพลังงานให้ Twin Flame บอกว่า ว้าว ในท้ายที่สุดนะคะ คุณก็เลือกฉันนะคะ ว้าว เอาราศี นะคะ เขาบอกว่าไม่เป็นไร ถึงตอนนี้ชาวราศีสิงห์บอกว่า ถึงแม้ฉันจะไม่ได้เจอเธอ เราก็สามารถติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลออนไลน์ได้ ฉันเข้าใจนะคะ แล้วก็ฉันส่งเขาเรียกว่าอะไรอะ ความรัก อวยชัยอวยพรให้เธอทำความสำเร็จเร็วๆ เราอะนะ อีกนิดหนึ่งเราก็จะได้เจอกันแล้ว อีกนิดหนึ่งเราก็จะได้ทำ คือมันเหมือนอีกนิดหนึ่งอะ มันจะสำเร็จอะ คล้ายๆมันเหมือนแบบเรื่องเล่าว่าอีกนิดหนึ่งเราก็จะเจอกันแล้ว หรืออีกนิดหนึ่งเราก็จะสำเร็จในการ reunion อะไรสไตล์เนี้ย แถวๆเนี้ยนะคะ นะ โอเค Temperance นะ ถึงแม้มีความห่างไกล ถึงแม้อยู่ไกลนะคะ แต่เราสามารถติดต่อสื่อสารได้นะคะ เข้าใจนะคะว่า เราต้องโฟกัสอย่างอื่นก่อนนะ ชาวราศีสิงห์ก็อาจจะโฟกัสความสำเร็จของตนเอง โฟกัสงาน โฟกัสเงิน ทำตามความฝัน ทำตามจินตนาก่อนนะคะ นะคะ เขาบอกว่านะคะ แต่อิทธิพลที่แฝงเร้นก็หมายถึงว่าไม่ต้องเครียดหรอก ไม่เปลี่ยนแปลไป ไม่แอบมีใครหลายคนนะคะ ไม่แอบไปคุยกับใคร เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วอะ กว่าเราจะฟันฝ่าอุปสรรคที่ได้กลับมาครองรักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยากนะคะ อันนี้คือมันเหมือนว่าการประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จที่จะได้กลับคืนมาสักทีนะคะเขาบอกว่าโอเคนะไม่ต้องเครียดส่งกำลังใจให้เธอทำสิ่งนั้นได้สำเร็จเขาก็อาจจะบอกคุณในความรู้สึกนี้เช่นกัน เพราะว่ามันเหมือน energy ที่ต้องอดทนนะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ มีพลังงานตรงนี้ราศีธนูคู่ไปกับราศีสิงห์ด้วยนะคะ นะ ความแปรเปลี่ยนกำลังจะ คือคนที่หายไปคนที่จากไปกำลังจะกลับมานะคะ นะ มีการติดต่อสื่อสารกันแล้วแหละนะคะ อันนี้นะ เพราะไพ่ใต้สำรับนะ เนี่ยนะคะ Page of Cup ส่งพลังงานความรู้สึกความรักเล็กๆที่ส่งหากันอาจจะไม่ได้บ่อยหรือไม่ได้ถี่แต่บางคนก็ได้ส่งแล้วได้ทักทายแล้วนะคะ แต่ก็บางทีก็ยังไม่ค่อยได้เดินทางมาเจอกัน อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำกว่าที่เขาเรียกอะไรอะต้องทำให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ กระบวนการนี้ แต่ถือว่าเป็น energy ที่ดีๆเป็นความรู้สึกที่ดี ว้าว fulfill มากเลยชาวราศีสิงห์นะคะ โอเคละค่ะ เอาละค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านใดที่อยากเช็คพลังงานก็แอดไลน์ ID มานะ จัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินโชคลาภได้หมดเลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือจะดูดวงเนื้อคู่ก็ได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หมอแจนจะเปิดให้สำหรับสมาชิกชมก่อนนะคะ สมาชิก 65 บาทนะคะ แล้วก็จะเปิดให้เป็นสาธารณะให้สำหรับคนที่กดติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์